เวลาเราพูดถึงเรื่อง เอ ไอ เนี่ยนะครับ ภาพที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือการแข่งขัน การวิ่งแข่งกันระหว่างอเมริกากับจีนใช่ไหมครับ มันเหมือนหนังสงครามเย็นภาคใหม่เลย ที่สองยักษ์ใหญ่กำลังพุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่าไอ้เส้นชัยที่ว่าเนี่ยมันเป็นเส้นเดียวกันจริง ๆ เหรอ วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ ขอพาย้อนกลับไปดูบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์กันสักหน่อย โอเค ลองย้อนภาพไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยโซเวียตปล่อยดาวเทียมสปุตนิกขึ้นไป โอ้โห เรียกว่าอเมริกานี่สะเทือนไปทั้งประเทศเลยครับ แพนิคกันหมด และความกลัวนี้มันก็ถูกโหมกระพือให้แรงขึ้นไปอีก ด้วยรายงานฉบับหนึ่งที่ชื่อว่า Geithner Report รายงานนี้บอกว่าอะไรเนี่ยหรอครับ บอกว่าโซเวียตเนี่ยมีขีปนาวุธนิวเคลียร์นำหน้าอเมริกาไปไกลแบบไม่เห็นฝุ่นแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยครับ จอห์น เอฟ เคนเนดีก็เอามาใช้หาเสียงเลย บอกว่าจะต้องไล่ตามให้ทัน และพอชนะเลือกตั้งปุ๊บ ก็เร่งเครื่องพัฒนานิวเคลียร์เต็มที่เลย แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ครับ หลายปีต่อมา ความจริงเปิดเผยออกมาว่า โซเวียตมีขีปนาวุธข้ามทวีปแค่ สี่ ลูก ใช่ครับ แค่ สี่ ลูก ไม่ใช่เป็นร้อยร้อยๆลูกอย่างที่กลัวกันไปเอง เห็นไหมครับ แค่ความเข้าใจผิด ความเชื่อที่ผิดๆเนี่ย มันเกือบจะลากโลกทั้งใบเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ได้เลยนะฮะ ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า แล้วไอ้เรื่องเล่าไอ้ narrative การแข่งขัน เอ ไอ ที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เรากำลังจะทำพลาดซ้ำรอยเดิมกันในประวัติศาสตร์หรือเปล่า โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยปริศนานี้กันเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆว่าเรื่องที่เราได้ยินกันมาเนี่ยมันจริงแค่ไหน โดยเราจะเริ่มจากฝั่งจีนกันก่อนเลยครับว่า จริง ๆ แล้วเป้าหมายของเขาคืออะไรกันแน่ คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันเหมือนกับว่าทั้งสองประเทศกำลังวิ่งแข่งกันก็จริง แต่วิ่งกันคนละสนามเลยครับ เส้นชัยอยู่คนละที่กันเลย คือฝั่งอเมริกาเนี่ย โดยเฉพาะพวกบริษัทบิ๊กๆอย่าง OpenAI หรือ Google DeepMind เนี่ยนะ โฟกัสของเขาคือการสร้าง เอ จี ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป พูดง่ายๆคือ เอ ไอ ที่คิดได้เหมือนคน หรืออาจจะเก่งกว่าคนไปเลย เหมือนพยายามจะสร้างพระเจ้าในกล่องขึ้นมาให้ได้ แต่พอเราหันมาดูฝั่งจีน โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เป้าหมายของเขาอยู่ในแผนระดับชาติที่เรียกว่า เอ ไอ plus เอ ไอ plus ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการสร้าง เอ ไอ ที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลเลย แต่มันคือการเอา เอ ไอ ไปใช้จริง เอาไปอัปเกรดอุตสาหกรรมเดิมๆที่มีอยู่ นึกภาพตามนะครับ โรงงานที่ใช้ เอ ไอ คุมการผลิต หรือท่าเรือที่ใช้ เอ ไอ จัดการตู้คอนเทนเนอร์แบบอัตโนมัติเนี่ยแหละครับ เป้าหมายของจีนคือเรื่องแบบนี้เลย แล้วก็มีคำพูดของคุณเซเลนาชูที่เป็นนักวิเคราะห์เทคโนโลยีนะครับเขาพูดไว้น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าคนจีนเขาไม่ได้พยายามสร้าง เอ จี ไอ หรอก เขาพยายามทำกำไร โอ้โห คำนี้คือชัดมากเลยครับ มันบอกเราเลยว่าแนวทางของจีนเนี่ย มันเน้นการใช้งานได้จริง เน้นแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่จับต้องได้ ซึ่งมันต่างกันคนละขั้วกับปรัชญาแบบไซไฟที่ขับเคลื่อนซิลิคอนแวลลีย์เลย อีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือภาพที่ว่านโยบายทุกอย่างในจีนเนี่ยต้องมาจากคำสั่งของผู้นำสูงสุดเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ คือมันไม่ได้เป็นแบบ top down สั่งจากบนลงล่างซะทีเดียว แต่มันเหมือนการสร้างตึกที่เริ่มจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนมากกว่า คือไอเดียเรื่องกฎระเบียบ เอ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่มันเริ่มมาจากวงการวิชาการ หรือไม่ก็บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ อย่าง Tencent หรือ Baidu พวกนี้จะเสนอไอเดียขึ้นมาก่อน แล้วไอเดียพวกเนี้ยก็จะค่อยๆ ถูกผลักดัน จนเข้าไปสู่การถกเถียงในระดับภาครัฐ และสุดท้ายก็ออกมาเป็นนโยบาย คือมันเป็นกระบวนการที่มาจากหลายส่วนมากๆเลยครับ ไม่ใช่มาจากคนคนเดียว โอเค พอเราเห็นแล้วว่าเป้าหมายมันต่างกันขนาดนี้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะ อะไรที่มันเป็นรากฐานทางความคิดที่ทำให้แนวทางของสองประเทศนี้ มันต่างกันเหมือนมาจากคนละดาวกันเลย คำตอบมันอยู่ในวัฒนธรรมเบื้องหลังการสร้าง เอ ไอ เลยครับ คือมันต่างกันสุดขั้วจริง ๆ นะ ใน Silicon Valley เนี่ย ดี เอ็น เอ ของบริษัท เอ ไอ ชั้นนำมันถูกปั้นขึ้นมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับ หนังอย่าง The Terminator หรือ The Matrix มันสร้างภาพจำเรื่อง เอ ไอ ที่มีพลังมหาศาล ที่อาจจะครองโลกได้ ไอเดียพวกนี้มันฝังอยู่ในหัวของนักพัฒนาที่นั่นเลย แต่พอตัดภาพมาที่จีน บริบทมันต่างกันลิบลับเลยครับสำหรับจีนเนี่ยเทคโนโลยีคือเครื่องมือ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะพาประเทศให้ก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางให้ได้ แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ คือเขามอง เอ ไอ เป็นเหมือนเครื่องจักรเศรษฐกิจครับ ไม่ได้มองเป็นสิ่งมีชีวิตในจินตนาการแบบฝั่งอเมริกา แล้วถ้าไปดูความรู้สึกของคนทั่วไปล่ะ ในอเมริกานะครับ ข้อมูลมันชี้ไปทางเดียวกันเลย คือคนส่วนใหญ่กังวล คนเกินครึ่งบอกว่ากังวลมากกว่าตื่นเต้นกับ เอ ไอ นะ แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กลัวว่าจะตกงานแบบถาวรเพราะ เอ ไอ คือมันเป็นความกลัวที่ชัดเจนมาก ๆ ในสังคม ทีนี้ตัดภาพมาที่งานประชุม เอ ไอ ใหญ่ ๆ ที่เซี่ยงไฮ้ โอ้โห บรรยากาศนี่คือคนละม้วนเลยครับ ตรงกันข้ามกันแบบ ร้อยแปดสิบ องศา ลองนึกภาพงานมหกรรมที่แบบคึกคักสุดๆ เต็มไปด้วยพลังบวก มีครอบครัวจูงมือลูกจูงมือหลาน มาเดินดูเทคโนโลยีใหม่ๆกัน เหมือนมาเที่ยวสวนสนุกเลยครับ มีหุ่นยนต์เดินไปเดินมาทักทายคน มีกระทั่งหุ่นยนต์ต่อยกันแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ให้ดูด้วยนะ คือมันให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย เอ ไอ มันไม่ใช่ของน่ากลัวไกลตัวเลย แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่น่าตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าวัฒนธรรมและความฝันมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ความเป็นจริง ข้อจำกัดที่จับต้องได้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าปัจจัยในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันส่งผลต่อการพัฒนา เอ ไอ ของแต่ละประเทศยังไงบ้าง ปัจจัยที่เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยก็คือ มาตรการของสหรัฐที่คุมการส่งออกชิป เอ ไอ ตัวท็อปๆไปยังจีน ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมติเราจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่โดนจำกัดปริมาณเหล็กกล้าเกรดพรีเมียม เราจะทำยังไง ก็ต้องเปลี่ยนแผนใช่ไหมครับ เราก็ต้องหันมาออกแบบตึกที่มันใช้วัสดุทุกชิ้นอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแทน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจีนเป๊ะๆเลยครับ คือพอเขาเข้าถึงพลังประมวลผลมหาศาลแบบที่บริษัทอเมริกันมีไม่ได้ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนโฟกัสไปเน้นสร้าง เอ ไอ ที่ฉลาด และมีประสิทธิภาพสูงสุด แทนที่จะสร้าง เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุด ในขณะเดียวกันนะครับ จีนก็กำลังเจอกับแรงกดดันมหาศาลจากข้างในประเทศเองด้วย นั่นก็คือวิกฤตการณ์ว่างงานของคนรุ่นใหม่ ตัวเลขที่เห็นเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือตัวเลขประมาณการก่อนที่รัฐบาลจะหยุดเปิดเผยข้อมูลไป มันสูงมากนะครับ แล้วปัญหานี้แหละครับ ที่มันเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้รัฐบาลต้องรีบ ต้องรีบส่งเสริมเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เพื่อสร้างงานใหม่ สร้างอุตสาหกรรมใหม่ และก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้ได้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจสภาพเศรษฐกิจของวงการเทคจีนมากขึ้นไปอีก เราต้องรู้จักคำคำหนึ่งครับคำว่าเนยจวนในจวนหรือ involution มันคืออะไร มันคือสภาวะที่การแข่งขันมันดุเดือด ดุเดือดซะจนแทบไม่มีใครได้กำไรแล้วอะครับ ทุกคนทุ่มสุดตัว สู้กันแทบตาย เพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาดที่มันเล็กลงเรื่อยๆ นึกภาพสงครามราคาในแอปช้อปปิ้งออนไลน์บ้านเราก็ได้ครับ ที่ตัดราคากันไปมาจนแทบไม่เหลือกำไรกันแล้ว นั่นแหละครับภาพของเนยเจือน สภาวะแบบนี้มันเลยทำให้บริษัทเทคของจีนเนี่ยมีเงินทุนจำกัด แล้วก็ต้องคิดหนักมากๆว่าจะเอาเงินไปลงทุนกับ เอ ไอ แบบไหนถึงจะคุ้มที่สุด แล้วมันยังมีอีกหนึ่งระเบิดเวลาลูกใหญ่เลยครับ ที่จีนกำลังเผชิญอยู่ นั่นก็คือปัญหาประชากรครับ ในอีกไม่นานนี้จีนกำลังจะกลายเป็นสังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ คนแก่จะเยอะขึ้นมาก ในขณะที่คนวัยทำงานจะลดลงฮวบฮาบเลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมจีนถึงดูคลั่งไคล้การพัฒนาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมากขนาดนี้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเท่ ความล้ำสมัยทางเทคโนโลยีนะ แต่มันคือเรื่องของความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของประเทศเลย ที่ต้องรีบหาอะไรมาทดแทนแรงงานคนที่กำลังจะหายไป เอาละครับ พอเราเห็นภาพรวมแล้วว่า ทั้งเป้าหมาย แรงผลักดัน และก็ข้อจำกัดของสองประเทศนี้มันต่างกันมากขนาดนี้เนี่ยคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วมันพอจะมีทางไหม ที่ทั้งสองฝ่ายจะหันมาร่วมมือกันเพื่อจัดการความเสี่ยงจาก เอ ไอ ได้ หรือว่าสุดท้ายแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่การแข่งขันที่แบบอันตรายและไม่มีใครควบคุมเลย พอพูดถึงเรื่องความร่วมมือเนี่ย มันก็มีได้หลายแบบนะครับ แบบแรกเลยคือ การทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศแบบเป็นทางการ อันนี้บอกเลยว่าน่าจะยากมากๆ เพราะตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกันเลย แต่มันมีอีกแนวทางหนึ่งครับที่ดูจะมีแววเป็นไปได้มากที่สุด เขาเรียกว่า safety in parallel หรือความปลอดภัยคู่ขนาน อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพเรามีบ้านอยู่ติดกัน แต่เราไม่ไว้ใจเพื่อนบ้าน เราก็สร้างรั้วบ้านเราให้แข็งแรงที่สุดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองใช่ไหมครับ เพื่อนบ้านก็ทำเหมือนกัน แต่เราอาจจะยอมแลกเปลี่ยนแบบแปลนรั้วที่ดีที่สุดให้กัน ไม่ใช่เพราะไว้ใจนะ แต่เพราะเรารู้ว่าถ้ารั้วของเขาพัง โจรมันก็อาจจะข้ามมาบ้านเราได้ง่ายขึ้น คือทำเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละครับ แล้วเรื่องที่น่าแปลกใจก็คือ จริง ๆ แล้วมันมีจุดที่ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้วนะครับ คือในการพูดคุยกันแบบไม่เป็นทางการเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญของทั้งสองฝั่ง เห็นตรงกันเป๊ะๆเลยในเรื่องสำคัญทางเทคนิค อย่างเช่น หนึ่ง. เราต้องทำให้ เอ ไอ มันอธิบายได้ว่ามันคิดอะไรอยู่ สอง. ต้องมีมาตรฐานกลางในการทดสอบว่า เอ ไอ ตัวไหนอันตราย แล้วก็ สาม. อันนี้สำคัญสุดๆ คือต้องมีมนุษย์คอยควบคุมระบบที่สำคัญมากๆ อย่างพวกอาวุธนิวเคลียร์เสมอ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้น คือรากฐานที่อาจจะช่วยให้เราป้องกันหายนะจาก เอ ไอ ในอนาคตได้ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือทั้งสองประเทศไม่ได้กำลังวิ่งไปสู่เส้นชัยเดียวกันเลย ฝั่งหนึ่งกำลังไล่ตามความฝันแบบในหนังไซไฟ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือเพื่อแก้ปัญหาของชาติที่มันเร่งด่วนและจับต้องได้จริง ๆ การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมากๆ จากคุณแมตต์ชีฮานเขาบอกว่า คนจีนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอเมริกา ดีกว่าที่เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในจีนซะอีก การที่พวกเขายอมเรียนรู้จากอเมริกาเนี่ยถือเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลของเขาเลยคำพูดนี้มันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนดูนะครับว่า บางที ความกลัวที่มันเกิดจากความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงกว่าการแข่งขันกันเองซะอีก